สำหรับคมRecapวันนี้นะฮะมาไขความลับเกี่ยวเรื่องของช็อกมิ้นต์กันสักหน่อยนะฮะกับเมนูเครื่องดื่มที่หลายคนนั้นจับตามองมาก เพราะอยู่ๆเนี่ยเมนูนี้นะครับไปตั้งอยู่บนโต๊ะของนักการเมืองดังหลายคนเลยทีเดียวทำให้หลายคนนั้นสงสัยว่าเอ๊ะทำไมช็อกมิ้นต์นั้นนะฮะจะมีกลิ่นและก็มีรสชาติเหมือนยาสีฟัน วันนี้มาไขความลับกับคมRecapกันครับต้องบอกเลยครับว่าเมนูเครื่องดื่มนี้นะฮะมาจากไอศครีมนั่นเองครับที่มีรสชาติหวานและก็มีกลิ่นหอมสดชื่นของมิ้นท์และก็รสขมจากช็อกโกแลตนั่นเองหลายคนถามว่าแล้วทำไมช็อกมิ้นต์นะฮะถึงมีรสชาติคล้ายคลึงกับยาสีฟันครับซึ่งสรุปง่ายๆก็คือมิ้นท์ที่นำมาทำยาสีฟันกับมิ้นท์ที่นำมาทำอาหารนั้นนะฮะมีความต่างกันอย่างนี้ครับซึ่งมิ้นท์ที่นิยมนำมาทำยาสีฟันก็คือสเปียร์มินต์นั่นเองครับมีส่วนผสมของคาโวนร้อยละหกสิบลิโมนีนร้อยละสิบและก็เมนทอลร้อยละ ศูนย์จุดห้า ครับซึ่งทำให้มีกลิ่นหอมรวมทั้งคาโวนลิโมโนนและก็เมนทอลนั้นนะฮะที่พบในสเปียร์มินต์มีคุณสมบัติต้านแบคทีเรียครับจึงนิยมนำมาทำยาสีฟันนั่นเองฮะส่วนเปเปอร์มินต์ที่หลายคนได้ยินกันนั้นนะฮะมีส่วนประกอบของเมนทอลสูงร้อยละสี่สิบเลยทีเดียวซึ่งมีกลิ่นหอมเย็นของเมนทอลช่วยสร้างความสดชื่นและก็มีคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรียนั่นเองครับแน่นอนครับว่าทั้งสเปียร์มินต์และก็เปเปอร์มินต์นั้นนะฮะสามารถนำมาทำเครื่องดื่มได้เพราะว่ามีคุณสมบัติที่หอมเย็นจากน้ำมันหอมระเหยจากมิ้นต์ซึ่งสามารถนำมาทำได้ทั้งยาสีฟันและก็เครื่องดื่มนั่นเองฮะและนี่แหละครับก็คือคำตอบนะฮะว่าทำไมช็อกมิ้นต์และก็ยาสีฟันนั้นจึงมีรสชาติคล้ายๆกันนั่นเองครับนั่นก็เพราะว่าส่วนผสมต่างๆนั้นนะฮะทำมาจากมิ้นท์เหมือนกันนั่นเองครับเรื่องไม่ขมพี่ฝีไม่พูดฮะขอบคุณทุกการรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึกไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ